โอ้ Dahon วันนี้เข้ามาเยอะเหลือเกิน นะโอ้โหมัน อลังการสุดยอดนะฮะ Dahon ที่ K Bike 168นะฮะนี่ K Bike 168นะฮะอยู่ที่ปทุมนะคลอง3นะฮะ ใครสนใจ Dahon มาดูได้เลยจักรยานพับที่ขายดีที่สุดในโลกนะฮะ แล้วก็ผลิตมาหลายรุ่นมากนะฮะ เต็มไปหมดเต็มเนื้อที่ไปหมดเนี่ยฮะ คุณอยากได้รุ่นไหนมีหมดเลยที่นี่นะเป็นมือสองราคาย่อมเยานะฮะ ราคาถูกกว่ามือหนึ่งเกินครึ่ง นะฮะ นี่นะฮะ เพียบ โอ้โห แทบทุกรุ่นเลย นะ มี Dahon มีรุ่นไหนออกมารับรองว่า มาหาที่นี่ได้เลยนะฮะ อาจบางรุ่นอาจมีหลายคันบางรุ่นอาจมีคันเดียวนะฮะก็แล้วแต่นะใครมาเร็วก็ได้ก่อน <laughs> นี่ Impulso Impulse นะฮะ โอ้แล้วแต่ละคันบางทีสีสดๆนะสีสวยๆ นะฮะมาดูได้เลย